สวัสดีทุกท่านครับ ผมสองภาสกรครับ และนี่คือ podcast รายการใหม่ของเรา อี พี ที่หนึ่งเลย กับรายการที่ชื่อว่าหนีปัญหา เอาจริงๆเลยที่เราทำอันนี้ขึ้นมา มันมีแค่ความตั้งใจอย่างเดียวเลย คือ คือเราเข้าใจอะเราเข้าใจว่าทุกคนก็มีปัญหาในชีวิตอะผมไปเจอคนแต่ละคนสิ่งที่เรามักจะคุยกันก็คือว่าปัญหาของชีวิตเป็นยังไงบ้างวะ ปัญหาเพื่อน ปัญหาพี่น้อง ปัญหาครอบครัว ปัญหาแฟน ปัญหาคู่รัก ชีวิตเรามัน มัน มันก็เจอปัญหาในทุกๆคนน่ะ ดังนั้น podcast อันเนี้ย มันทำเอาไว้เพื่อเอานะ เอาวะ เป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วกัน สำหรับใครก็ตามที่กำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้ คุณก็มาฟังรายการหนีปัญหา แต่หนีปัญหาอันนี้เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าให้คุณวิ่งหนีปัญหาแล้วคุณไม่เผชิญหน้ากับมัน แต่หนีปัญหารายการนี้หมายความว่า เป็นรายการที่ทำให้คุณเนี่ยพักก่อน <laughs> พักก่อน พักจากปัญหาที่คุณกำลังเจอเนี่ย แล้วมาฟังรายการสบายๆ แล้วเราจะพูดถึงปัญหาที่มันหลากหลาย แล้วก็วิธีการแก้ต่างๆ ลองมาปรึกษา อย่าเรียกว่าเป็นการที่แบบว่ามาแก้ปัญหาให้กันเลยดีกว่า เรียกว่าปรึกษาพูดคุย แชร์ริ่ง วิธีการในการที่เราแบบว่า เฮ้ย แต่ละคนมันมีวิธีการในการจัดการปัญหาได้อย่างไร หรือว่าสามารถที่จะ ออกจากปัญหาได้ยังไง เป็นพื้นที่สบายใจที่เราจะมาฟังอะไรแบบนี้ คือ คือมาฟัง เรื่องอื่นๆบ้างที่ไม่ใช่ปัญหาของตัวเอง บางทีการฟังปัญหาอันนี้เนี่ย มันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า เออว่ะ จริงๆปัญหาฉันอาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น แล้วอาจจะกลับไปแก้ได้ก็ได้ สุดท้ายสิ่งที่เราอยากเห็นเนาะ ก็คือคุณฟังรายการหนีปัญหา แล้วสุดท้ายคุณกลับไป คุณก็สามารถแก้ปัญหาได้เลย หนีออกจากมันได้จริงๆ ทำให้ปัญหานั้นมันไม่มีในชีวิตคุณอีกต่อไป มันก็คงจะดีมากๆเลย เอาล่ะ ถ้างั้นวันนี้เรามาเริ่มกันเลย คือเราจะคุยเรื่องอะไรกันดี เรื่องแรกที่อยากจะคุยก็คือ how to อันนี้ดีไหม ก็คือ วิธีการเผชิญหน้ากับปัญหา <laughs> เมื่อเผชิญหน้ากับปัญหาแล้วเราต้องทำอย่างไร ถ้าปัญหานั้นมันหนักมากจริงๆ อ่ะ เอาเป็นตอนนี้แล้วกันเนาะ เมื่อเผชิญหน้ากับปัญหาแล้วต้องทำอย่างไร หากปัญหานั้นมันหนักมากจริงๆ แล้วมันแบบทำร้ายจิตใจเรามากจริงๆ ผมว่า ในชีวิตผมเนี่ย ในงานที่เป็นเดินสายการพูดหรือพูดคุยกับนักธุรกิจ แล้วก็เป็นพิธีกรมาด้วยเนี่ย เราได้เจอเรื่องหนึ่งนะฮะ ก็คือว่า ทุกคนน่ะ มีปัญหาที่ใหญ่ ตามไซส์ขนาดตัวของตัวเอง <laughs> เราไม่สามารถเอาปัญหาของเราไปตัดสินกับคนคนอื่นได้ แล้วมันไม่สามารถวัดกันได้เลย ช้างกับมดไม่สามารถเอาปัญหาเดียวกันมาวัดเป็น เค พี ไอ เดียวกันได้ มดเจอใบไม้มันก็เรียกว่าใหญ่ ช้างเจอภูเขา นั่นสิถึงเป็นปัญหาที่เหมาะสมกับช้าง ช้างไม่สามารถที่จะหันมาบอกมดแล้วบอกว่า เฮ้ย ก็แค่ใบไม้เองเล็กนิดเดียว ใช่สิ นี่มันปัญหาของฉันนี่ ถูกป่ะ มันก็เลยมีเรื่องอันนึงที่ผมชอบตลกอันนึงก็คือว่าคุณลองสังเกตตัวเองดิ เวลาที่เราให้คำปรึกษาคนอื่นน่ะ เรื่องเกี่ยวกับปัญหา เรามักจะบอกเขาว่า เฮ้ย เรื่องแค่นี้เองปัญหาเล็กนิดเดียวแต่พอเวลามันเป็นเรื่องของเราอะ <laughs> เราหันไปบอกเพื่อนว่า มึงไม่รู้หรอกว่ากูเจออะไรอยู่สิ่งที่กูเจอมันยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินงั้นเห็นป่าวว่าทุกปัญหาของทุกคนอะมันใหญ่หมดแหละแต่ว่าเราอะจะทำยังไงกับมันได้ ผมมีวิธีการหนึ่งนะที่วันนี้ผมอยากจะมาแชร์ถ้าคุณกำลังเป็นคนที่กำลังเผชิญหน้ากับปัญหาแล้วคุณรู้สึกว่ามันมองไปทางไหนก็ไม่เจอทางออก วันนี้เรามาลองหนีมันดูไหม เออเรามาลองหนีมันดูไหมเราหนีออกจากปัญหาเลยแล้วกันเราหนีเลย หนียังไง ผมมีวิธีการที่เรียกว่า หนีไปเดทกับตัวเอง ผมเคยมีปัญหาหนึ่งนะเป็นปัญหาใหญ่ในชีวิตผมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินคือผมว่าทุกคนมันต้องมีปัญหาอะไรก็ตามโดยเฉพาะการเงินเนี่ยมันเครียดอะ ผมเคยมีปัญหาการเงินตอนนั้นเนี่ยผม เอ่อมีโอกาสแล้วกัน <laughs> มีโอกาสได้ติดเครดิตบูโรคือคุณเข้าใจป่าวว่าการติดเครดิตบูโรมันคือเป็นอะไรที่มัน ยับการติดเครดิตบูโรคือคุณติดแบ็คลิสต์แล้วคุณจะไม่สามารถทำธุรกรรมการเงินใดๆได้อย่างน้อยอีกสักสามปีอ่ะนั่นหมายความว่าที่ผ่านมาธุรกิจของผมตอนนั้นอ่ะก็คือต้องทำเงินสด แล้วก็ต้องหาเงินมาหมุนเต็มที่คือตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกแบบ โอ้โหพลาดไปได้ยังไงวะจะอ้วกอ่ะจะอ้วกเครียดก็เลยบอกภรรยาว่าเธอฉันขอไปเดทกับตัวเองหน่อยดิ ไปเดทกับตัวเองคือหนีไปเลยขอไปอยู่คนเดียวไปอยู่กับตัวเองโชคดีมากเลยภรรยาผมเขาน่ารักมากเขาก็เลยบอกว่าไปเลยเธอไปเลย ผมก็ตัดสินใจเลยบินไปเชียงใหม่ไปเลยไปเชียงใหม่แล้วก็ไปคนเดียวไม่นัดใครไม่คุยกับใครไม่ยุ่งกับใครไปเลยเก็บกระเป๋าแล้วก็ไปเลย พอไปถึงที่นู่นใช่ป่ะ พอมันอยู่กับตัวเองจริงๆมันคุยมันอยู่กับตัวเองจริงๆคุยกับตัวเองจริงๆได้เดทกับตัวเองจริงๆอ่ะ มันทำให้เราอ่ะได้ค่อยๆคิด ค่อยๆวางค่อยๆว่างแล้วเราค่อยๆมองเห็นขึ้นทีเนี้ยก็มีคนถามแหละว่าเฮ้ยไอเดทตัวเองอ่ะมันทำอะไรใช่ป่ะ ก็จริงๆแล้วถ้าจะอธิบายให้ง่าย การเดทกับตัวเองก็คือ ต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนว่า มันไม่มีใครดูแลใจเราได้ดีเท่ากับเราดูแลใจตัวเองต่อให้มันมีสักประมาณหนึ่งร้อยแปดคำปลอบใจหรือว่าร้อยล้านคำพูดสุดท้ายคำตอบสุดท้ายหรือคนที่ปลอบใจเราได้และตัดสินใจที่จะบอกว่าโอเคนะไหวเว้ยก็คือตัวเราเองอยู่ดีปะวะเพราะว่า มันไม่ใช่มันมันไม่ใช่ว่าคำพูดของคนอื่นไม่มีผลนะ แต่สุดท้ายแล้วคนที่ตัดสินใจที่จะดีขึ้นจริงๆอ่ะมันคือเราอ่ะ ดังนั้นบางครั้งอ่ะการที่เราไปอยู่กับตัวเองจริงๆจังๆแล้วก็ แล้วก็รู้จักตัวเองจริงๆจังๆมันก็อาจจะเป็นวิธีการเยียวยาตัวเองที่ดีที่สุดไง ผมเองก็ ตอนนั้นเนี่ยพอไปถึงใช่ป่ะก็เลย ปิดโทรศัพท์ ไม่ยุ่งกับใคร ไม่ได้คุยไลน์ไม่ได้สนใจอะไรลองสังเกตดียุคนี้เราเวลาเรากินข้าวอ่ะเรากินข้าวไปเล่นโทรศัพท์ไปผมจำได้เลยตอนนั้นผมอยู่ที่ร้านสลัดที่นิมมานใช่ป่ะ ไปอยู่ร้านสลัดที่นิมมานสลัดคอนเซปต์มั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็สั่งสลัดมาสั่งข้าวมาสั่งซุปมา สั่งสิ่งที่อยากกินทั้งหมด แล้วผมก็วางโทรศัพท์ลง แล้วผมก็ กินมันทีละคำ โดยที่ไม่อ่านหนังสือโดยที่ไม่ทำอะไรเลยนะ แบบ กินมัน เคี้ยวมัน ได้ยินเสียงเคี้ยวของตัวเอง ได้ถามตัวเองว่าเป็นยังไงบ้างวะเหมือนนั่งคุยกับตัวเองอะแทนที่ปกติเราไปกินข้าวแล้วก็จะคุยกับคนตรงหน้าเราใช่ป่ะอันนั้นคือเหมือนเราคุยกับตัวเองเป็นยังไงบ้างวะเออเหนื่อยป่ะวะ แล้วมันเป็นยังไงอะแล้วจากนี้เราเอาไงต่อดียังสู้อยู่ป่ะวะ จะยอมแพ้ไหมอะ เป็นไงมาที่นี่ดีไหมมันเหมือนแบบเอ้ยเราได้ยินเสียงที่มันอยู่กับตัวเองมันเป็นช่วงเวลา moment เลยนะที่ผมรู้สึกว่า เออว่ะเนี่ยมันคือการเดทกับตัวเองอะ คือการที่เราได้ได้คุยกับตัวเองเหมือนเป็นบุคคลอีกบุคคลหนึ่งอะเพราะปกติเราจะชอบคิดว่าตัวเราก็คือข้างในเราเราเราก็มีของเราคนเดียวแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะที่คุณไปอยู่กับตัวเองจริงๆนะคุณจะเริ่มรู้สึกว่าเราแม่งเหมือนมีอีกคนนึงอยู่ข้างในเราอะแล้วเขาก็คอยคุยกับเรานะเว้ย หลังจากมื้อนั้นอะผมยอมรับนะผมผมแม่งดีขึ้นมากอะ ทั้งๆที่ไม่ได้มีคำพูดอะไรออกมาเลยนะมันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในหัวแต่มันเหมือนได้กินได้ได้กินข้าวกับตัวเองจริงๆแล้วก็เคลียร์ลิงกับตัวเองจริงๆตอนที่ไปเดินที่นั่นหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วก็มื้ออื่นๆมันก็เริ่มใช้ชีวิต concept เป็นแบบเนี้ยเหมือนกับเดทจริงๆกับตัวเองจริงอยากไปไหนล่ะเราไปตรงนั้นดีไหมโดยที่ไม่ต้องถามใครไม่ต้องปรึกษาใครว่าเอาไม่เอากินอะไรไม่กินอะไรไม่ต้องตามใจคนอื่นตามใจเราเลยเราดูแลเขาเหมือนเป็นแบบเป็นคู่เดทของเราเลยอะ แบบ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำเราทำทีละอย่างเราใช้ทุกอย่างแบบ ให้เวลามันผ่านไปอย่าง slow life แล้วตอนนั้นพอมันไปเชียงใหม่ซึ่งเป็นเมืองต่อนยอนและ slow life อยู่แล้วอะ โอ้โหบอกเลยแม่งโคตรดีอะแม่งแบบเออแม่งดีมากอะเป็นเมืองช้าๆแล้วเราก็ได้ใช้ชีวิตช้าๆอยู่กับตัวเอง หลังจากที่เราคุยกับตัวเองจนหนำใจเว้ย สักพักเหงา <laughs> เราอยู่กับตัวเองจนหนำใจเสร็จปุ๊บ เราก็เริ่ม make friend เราเริ่มไปคุยกับคนที่เราไม่รู้จักคุณรู้ป่ะข้อดีของการที่เราได้คุยกับคนที่ไม่รู้จัก มันคือการที่เราไม่ถูกตัดสิน ในอาชีพของผมเป็นพิธีกรผมไม่ได้ดังขนาดนั้นแต่แน่นอนว่า มันมีคนที่รู้จักผมบ้างเป็นพิธีกรเป็นนักพูดเป็นนักเขียนเป็นนักธุรกิจมันมีคนที่รู้จักบ้าง เวลาที่คนรู้จักเราอยู่แล้วอ่ะ เขาก็ตัดสินเราอยู่ดีไม่ว่ามันจะทางดีหรือทางร้ายเขาชอบหรือไม่ชอบแต่เราเขาก็ต้องคิดแล้วล่ะเฮ้ย เขาเป็นคนน่าเชื่อถือนะเขาเป็นคนมีนั่นนะมีนี่นะและแน่นอนการวางตัวมันก็จะเป็นลักษณะที่คุณจะต้อง ต้องวางตัวที่มันโอเคหน่อยใช่ป่ะแต่คุณลองดูดิคุณลองไปคุยกับคนที่ไม่รู้แม้กระทั่งอายุอ่ะคุณเคยป่ะเพราะคุณไม่รู้ว่าคนเนี้ยอายุเท่าไหร่ถึงอายุจะเยอะกว่าคุณสี่ปีห้าปีแต่ครั้งแรกคุณไม่รู้ว่าเขาเป็นพี่คุณเรียกเขาเป็นเพื่อนอ่ะ คุณก็จะวางตัวเหมือนกับคุณเป็นเพื่อนกับเขาแล้วพอหลังจากนั้น เราค่อยมารู้อายุแล้วคุณก็แบบเฮ้ยจริงเหรอเอาจริงๆเป็นพี่เหรอแต่แบบคุณรู้จักเขานะโมเมนต์ที่เป็นเพื่อนไม่ใช่พี่อ่ะ การทำตัวของคุณมันไม่เหมือนกับการที่คุณ respect ใครสักคนว่าเขาเป็น senior เป็นคนที่มีอายุมากกว่าเป็นอาวุโสกว่า คุณก็สามารถเป็นตัวเองมากๆงั้นเหมือนกันตอนที่ผมไปเชียงใหม่ผมก็เริ่มคุยกับคนไม่รู้จักใครก็ไม่รู้ผมไปนั่งคนเดียว กินข้าวคนเดียว ใครยิ้มมาใครทักเราก็ทัก ไปร้านเหล้าคนเดียว ผมไม่ดื่มเหล้าแต่ผมชอบไปนั่งร้านดื่มเหล้า <laughs> แล้วผมก็จะสั่งโซดา สั่งอะไรพวกเนี้ยกินใช่ป่ะ ทำไมถึงชอบ เพราะว่าบางทีการไปร้านเหล้ามันคือ มันคือพื้นที่ที่คนไม่ค่อยมีสติมั้ง <laughs> พอเวลาเขาไม่ค่อยมีสติเขาก็มีความกล้ามากขึ้นในบางครั้ง แล้วก็บางทีแล้วก็ได้เพื่อนใหม่ๆที่นั่น แต่เรามีสติครบถ้วน เวลาที่เราคุยกับใครก็ไม่รู้ โดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นใคร แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ไม่มีการตัดสินใดๆ เชื่อป่ะ มันสบายใจเหมือนกันนะ ผมเคยไปญี่ปุ่นน่ะ แล้วผมก็ไปเจอน้องคนหนึ่งเขาทำงานที่ร้านปิ้งย่าง ใช่ป่ะ แล้วเราก็ไม่รู้จักกัน แล้วผมก็แบบ เอาไงดีวะ เรามาทำงาน เราอยากรู้จักใครสักคนที่ไม่รู้จักเรา งงไหม <laughs> ผมก็เลยแบบว่าชวนน้องเขาคนนั้นแบบว่า เออ พาเราเที่ยวหน่อยดิ ใช่ป่ะ แล้วเขาเห็นเราเป็นคนไทยอ่ะ แล้วด้วยความที่ไม่รู้จักกันอ่ะ เราก็อยู่กับเขาอ่ะ เราคุยกันตั้งแต่เขาพาผมเที่ยวในญี่ปุ่นในเมืองนั้นน่ะ ก็ซัปโปโร อยู่ด้วยกันตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่ โดยที่เราไม่ไม่รู้จักกันเลยว่าเราคือใคร ทำอะไร ไม่มีถามว่าทำอาชีพอะไร อายุเท่าไหร่ เราคุยกันเรื่องสัพเพเหระ เรื่องที่ชอบ เรื่องไม่ชอบ เรื่องนั้น แม่งเหมือนแบบ คุณเป็นอิสระจากกรอบของสังคมที่กำหนดเอาไว้ บางคนฟังถึงตรงนี้อาจจะคิดละเฮ้ย เอาเว้ย ชายหญิงอยู่ด้วยกัน สี่ทุ่มถึงตีสี่ แน่นอน มันต้องฟีเจอริงกันแน่นอน กล้าพูดเต็มปาก ไม่มีอะไรเลย เดินกันทั่วเมือง เดินกันทั่วเมือง สนุกมาก หลังจากนั้นเรากลับมาเมืองไทย เรามีโอกาสได้ติดต่อกันก็ค่อย โอเค มารู้จักกันมากขึ้น ทุกวันนี้ก็กลายเป็นแบบว่า คนรู้จักที่แบบสามารถคุยกันได้ โดยที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แล้วก็กลายเป็นเพื่อนที่เวลามีปัญหาปรึกษากันหรืออะไรกันได้ ผมว่ามันก็เจ๋งดีเหมือนกันนะ ดังนั้นสำหรับผมวิธีการในการที่เวลาที่เราเจอปัญหา บางทีการผจญภัย การเดทกับตัวเอง การเจอใครที่เราไม่รู้จัก มันก็ทำให้เราเปลี่ยนโฟกัส แล้วมันก็เหมือนกับเติมพลังให้กับตัวเองได้ งั้นประเด็นของผมที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ พอคุณเดทกับตัวเอง คุณก็ได้รู้จักตัวเอง คุณได้ให้พลังใจตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง คุณเริ่มกลับมาได้ พอคุณเจอคนอื่น คนแปลกๆ คนที่คุณไม่รู้จัก มันก็ทำให้คุณสบายใจ คุณกล้าพูดทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตัดสินว่าจะดูดีหรือไม่ดูดี มันก็ทำให้คุณโล่งใจ และเมื่อคุณหนีปัญหามามากพอ เมื่อคุณเติมพลังมาได้มากพอ คุณก็จะรู้สึกว่า เออ กูมีแรงแล้วว่ะ แล้วเดี๋ยวกูจะกลับไปสู้กับปัญหา แล้วพอผมกลับมา ผมก็กลับมาแบบ มาเว้ย สู้เว้ย ฟิตเว้ย แล้วก็เอา ลุย เต็มที่ ถามเมีย เมียไม่โทรหาบ้างเลยเหรอ <laughs> เมียบอกว่า เอ้า ก็เธอบอกจะไปเดทกับตัวเอง ฉันเป็นเมียที่ดี ฉันเลยไม่โทรหาเธอ โอ้โห ประเสริฐจริงๆ ศรีภรรยา มันเป็นเส้นบางๆเองนะ ระหว่าง ระหว่างเป็นห่วง ก็เลยไม่โทรมา เพราะว่าอยากให้มีเวลากับตัวเอง หรือเรื่องของมึงกูไม่สนใจ <laughs> งั้นเนี่ยแหละคือวิธีของผมที่อยากเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้แล้วกันว่า ถ้าคุณกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาที่ใหญ่จนคุณไม่รู้จะทำยังไงการสู้ทั้งๆที่คุณสะบักสะบอมก็อาจจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดแต่การที่คุณพักก่อนแล้วไปเดทกับตัวเองลองหนีไปสักนิดนึง ไม่ได้หนีเพื่อไปแล้วไปเลยแต่หนีเพื่อใช้พลังให้เต็มแล้วคุณกลับมาสู้บางทีมันก็อาจจะดีกว่าก็ได้คุณเคยเจอมี คุณเคยมีเรื่องอะไรหรือเจอปัญหาอะไรแบบไหนมาลองคอมเมนต์มาให้ฟังกันบ้างก็ได้นะครับแล้วนี่เป็นรายการใหม่เราก็อยากจะรู้จักเหมือนกันหรือคุณมีวิธีการดิวกับปัญหาเวลาคุณเจอปัญหาหนักๆยังไงลองเล่ากันมาแล้วถ้าเกิดครั้งหน้าคุณมีปัญหาเรื่องอะไรลองเขียนกันมานะครับผมจะเอาเรื่องนี้ มาคุยกันกับรายการหนีปัญหาถ้าคุณมีปัญหาหนีมาที่นี่นะแล้วเราจะพาคุณออกจากปัญหาไปด้วยกันผมสองภาสกรพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ